Oh my gosh. อร่อยมาก หมดแล้วครับ
หมดแล้ว สวัสดีเจ้า วันนี้จะปาไปแอ่วดอยแม่สลองเจ้า จังหวัดเจียงฮายของเฮานี่เอง ก็ขับรถลุกบ้านไปเจ้า ไปกับอ้ายแบรด ระหว่างตางก็เซาะหาหยังกิ๋นก่อน <laughs> ก่อนตี้จะขึ้นดอย แล้วก็กั๋วเมารถตวย ต้องมีหยังในต๊องก่อนเจ้า นะ
หอม I can't smell any spice.
Good. เผ็ดใช่ไหม
อร่อยมาก
This is ผัดพริกแกง
ผัก
ผัด
ผัด
Like ผัดไทย
พริกแกง
You don't use spoon?
Here, I can use this one.
Okay.
Gotta be Thai about it.
How you use spoon and fork at the same time?
Okay.
What?
เมีย
เมีย what?
เมียขี้บ่น อ๋อ อร่อยมาก
เผ็ดไหม
เผ็ดมาก
<laughs> เผ็ดมาก บอกแล้ว
อร่อยมาก
หลังจากกิ๋นข้าวแล้วนะเจ้า เฮาก็ขับรถต่อต๋าม GPS มา ก็ปามาตางลัด แต่พอดีว่าไปเถิงตึกเกิ่งตึกก๋างเนาะ เป๋นถนนเปิ้นก่ำลังสร้างอยู่ ไปต่อบ่ได้เจ้า ก็เลยต้องว่ายไปอันตางอ้อมนะเจ้า ไปตางแม่อายเนาะ ถนนก็จะดีกว่า แต่ว่าก็จะไก๋กว่าหน้อยเจ้า ก็บ่เป๋นหยังเนาะ เฮาก็ก่อยๆ ขับไป ตางค่อนข้างตี้จะ <laughs> โก้งนักอยู่เหมือนกั๋นเนาะ ก็ต้องขับด้วยความระมัดระวังนะเจ้า อันนี้เฮาก็มาเถิงดอยแม่สลองแล้วนะเจ้า เมื่อกองมาเถิงก็จะปะกาดดอยแม่สลองก่อนเลยเจ้า เป๋นแลนด์มาร์คของตี้นี่เลย ขับรถมาแหมน้อยเดียวก็เถิงตี้พักเฮาแล้วเจ้า จื้อว่าภูเมฆตะวันรีสอร์ท น้องก็ฮู้จักกับเจ้าของเจ้า จื้อว่าปี้พัด ปี้พัดก็ใจ๋ดีขนาดเจ้า
สวัสดีครับ สวัสดีเจ้า
May I come in?
ใช่ครับ ใช่ ด้วยครับ ได้ครับ
ครับ เก่งมาก โอ้ ห้องใหญ่ไหม
ห้องใหญ่มากครับ
ตี้พักของเฮาก็อยู่บนดอยเลยเจ้า เปิดประตู๋ระเบียงออกมาก็จะหันวิวสวยงาม เปิ้นปลูกเป๋นสวนอะโวคาโดนะเจ้า แล้วก็มีสวนผักอินทรีย์ มีมะซิคาปู มะเขือเคียเนาะ เปิ้นก็จะเก็บมะเขือเคียมาเยียะอันกำกิ๋นอาหารเจ๊าหื้อเฮาเอกอะเจ้า วิวจากระเบียงตั๊นนี้เฮาจะหันไปเถิงไร่ชาเลยเจ้า บ้านพักแบบนี้ก็แยกเป๋นส่วนตั๋วเลยเจ้า ราคารวมตี้พักแล้วก็จะอยู่ตี้ 1,100 เถิง 1,200 ประมาณเนี่ยเจ้า ช่วงตี้น้องไปนะ เมื่อกองเฮาเก็บครัวเก็บของอาบน้ำอาบต้าแล้วนะเจ้า ก็ขับรถออกมาจะไปแอ่วไร่ชา 101 น้องเกยมาดอยแม่สลองแล้ว แต่ยังบ่เกยมาไร่ชากำเตื้อเอกะ ก็ขับรถลุกตี้พักมากำเดียวนะเจ้า วันตี้น้องไปนี่อากาศดีเย็นแล้วก็มีลมตลอดเจ้า มาแอ่วไร่ชาก็ต้องดื่มชาเจ้า อันนี้เฮาก็สั่งเป๋นชาบ๊วย เหมาะขนาด ส้มๆ เก็มๆ หวานๆ เนาะ ตื่นเลย ต๋าแจ้ง <laughs> หลังจากไร่ชานะเจ้า ก็ขับรถไปตี้กาดดอยแม่สลอง ต๋อนนี้เปิ้นก็ขายของหลายอย่าง เป๋นของจาวบ้านเจ้า อันนี้เป๋นข้าวดอยเนาะ โอ้ย เหมาะขนาดเลย น้องมัก เอาไปหุงแล้วมันก็จะเหนียวๆ เนาะ แล้วก็จะมีความหวานหน้อยนะเจ้า คล้ายๆ กับอันข้าวญี่ปุ่น แต่ว่าเม็ดน้อยกว่า ยังกิ๋นแหนงว่าซื้อมาน้อยล้ำไปเนาะ 3 ลิตร 100 เพียหื้อแหมพร้อมเนาะ <laughs> คิดว่าได้กลับไปจะต้องไปซื้อแหมเจ้า น้องลองหุงแล้วเหมาะขนาดเลย เป๋นข้าวใหม่ อันนี้เป๋นงาขี้หม่อนเจ้า งาก็งาใหม่นะเจ้า บ่เหม็นหืนเหม็นตังเลยเจ้า อันนี้ก็เป๋นไม้เกี้ยเนาะ อธิบายหื้ออ้ายแบรดฟังว่าเปิ้นเอามาอย่างใดนะ <laughs> เฮาเอาไว้จุดไฟเนาะ อันนี้ก็น้ำผึ้งก็มี ของป่าหลายอย่างนะเจ้า ของจาวบ้านตี้เปิ้นเอามาขายเนาะ เฮาก็อุดหนุนไปหลายอย่างเลยเจ้า อันนี้เป๋นน้ำเต้านะเจ้า อ้ายแบรดก็ Amazing บอกว่า เออ เนี่ยเฮา เปิ้นเอาใส่น้ำนะเจ้า แล้วก็ใส่น้ำแล้วมันหอมตวยนะ อ้ายแบรดก็ใค่ซื้อไปฝากอี่ป้ออี่แม่ตี้อเมริกา แต่ว่ากระเป๋าน้อยเจ้า กั๋วว่าจะใส่บ่หมด เดี๋ยวน้องก็ว่าจะส่งไปรษณีย์ไปหื้อแตนเนี่ยก่ะเจ้า ต๋อนนี้ก็มีตึงผลไม้นะเจ้า ลูกพลับ มีอันอะโวคาโดเนาะ อันนี้ตอนแรกน้องก็เข้าใจ๋ว่าเป๋นกระชายเจ้า แต่บ่ใจ้เนาะ เปิ้นบอกว่าเป๋นขมิ้นดอยอะกะ เปิ้นเก็บมาสดๆ เลยเจ้า โอ้ เป๋นกระสอบเลย จิ้มผ่อแล้วเผ็ดเจ้า <laughs> แต่รสชาติก็เหมือนขมิ้นบ้านเฮาเนี่ย แล้วก็หอมเจ้า กลิ่นแฮงเจ้า ใส่อยู่ดอยแม่สลอง ส่วนใหญ่เป๋นคนจีนยูนนานเจ้า แล้วก็เปิ้นเยียะไร่ชากั๋นเป๋นหลักนะเจ้าเนาะ อันนี้ก็เป๋นร้านตี้เปิ้นขายชาไอ้กะ มีหลายแบบนะเจ้า นี่เปิ้นก็หื้อเฮาจิมเนาะ เป๋นชาตี้มาจากยอดอ่อนเนี่ยกะ สีก็จะอ่อนๆ บ่ขมเลยนะเจ้า แล้วก็หอมๆ นะ กิ๋นแล้วก็สดชื่นเจ้า จาวบ้านตี้นี่น่าฮักแล้วก็ใจ๋ดีขนาดเจ้า เฮาย่างก๋ายร้านใดเปิ้นก็ฮ้องหื้อมาจิม ตึงชาตึงขนมเนาะ ก้าจิมเนี่ยก็ปออิ่มเลยอะกะ อ้ายแบรดก็ประทับใจ๋เจ้า จาวบ้านตี้นี่หื้อก๋านต้อนฮับเฮาดีขนาด แล้วก็มีร้านนึ่งเจ้า เปิ้นก็หันว่าเฮาฮักหมาเนาะ เปิ้นมีหมาเป๋นสี่ห้าตั๋ว เปิ้นก็มาเล่นกับน้องหมาเลยอะกะ โอ้ย น่าฮักเจ้า หลังจากไปแอ่วกาด เฮาก็มาต๋ามภารกิจของเฮาเลยเจ้า มากิ๋นอาหารจีนยูนนานของแท้ของดอยแม่สลอง เป๋นอาหารฮาลาลนะเจ้า อาหารมุสลิม คนนี้เป๋นอาม่าเจ้า เป๋นคนก่อตั้งร้านอาหารซาลิมา ก็ขอแนะนำเลย อันนี้เป๋นชีสนมแพะนะเจ้า
That's good.
I can smell it.
Yeah, that's really good.
ร้านนี้เป๋นร้านโปรดของน้องเลยเจ้า มาแอ่วดอยแม่สลองเมื่อใดต้องมากิ๋นอาหารตี้ร้านซาลิมา ซึ่งน้องก็เป๋นคนตี้มักอาหารฮาลาลอยู่แล้ว แล้วก็อาหารจีนตวย ก็มารวมกั๋นเนาะ ก็ซ้ำลำไปแหมเอียกะ ตี้ต้องสั่งเลยก็คือสตูเนื้อกับหมั่นโถวนะเจ้า เฮาจะบ่กิ๋นข้าวเนาะมื้อนี้ เอาหมั่นโถวมาจิ้มกับสตูเนื้อเลย สตูเนื้อนี่เปิ้นตุ๋นไว้สุดวันเลยนะเจ้า มันจะบ่เหนียวเลย แล้วก็นุ่มละลายในปากเจ้า ติดใจ๋ขนาด ลำเจ้า
Oh my gosh. อร่อยมาก 10 คะแนน
10 คะแนน
Oh my gosh. Hey, you need to try it. Holy shit. อร่อยมาก 10 โอ้ 10 คะแนน
10 คะแนนขอบคุณค่ะ
10 คะแนน ใช่ครับ
อันนี้เนื้อตุ๋นยูนนานสไตล์
ชอบ
อันนี้เห็ดหอมสดอบซีอิ๊ว Mushroom
Mushroom
Okay.
Mushroom from here too.
Fresh mushroom.
Fresh mushrooms. ร้อน ร้อนไหม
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 ร้อน
ร้อน ขอบคุณครับ น้ำจิ้ม
น้ำจิ้มค่ะ
Oh my God. So good. Oh my God, I don't even know how to describe this. It's a little bit nutty. So you need to, okay. Give me the camera. You need to try this. Oh my gosh. You need to get all of it.
Okay.
She said 3,400 at first.
3,000
400.
<laughs> But actually it's 340 baht. <laughs>
น่ากิน หอมมาก
<laughs> ใหญ่ไหม
ใหญ่มาก
And this is 80 baht.
Wow.
<laughs>
Yeah. Wow.
โอ้
Wow.
<laughs>
แซ่บ
แซ่บ
ใช่
เผ็ดไหม
เผ็ดเผ็ดพอดี
เผ็ดพอดี
ใช่ครับ But for you เผ็ดมาก
โอ้ยะ
ใช่ครับ
We forget to tell her เผ็ดน้อยนะ
No, honey.
We want original นะ
ใช่ครับ
โอเค
Don't mess with the original.
Okay. Let's try the meat with the egg noodle.
ลำขนาด อร่อยมาก
<laughs> Ooh.
หมดแล้วครับ
หมดแล้ว
อืม